สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม TFT นะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ปูปูต้องโหดไปหยอง ปูโหดกระโดดถีบ นี่
ไอ้ไฮเปกดีแต่มันมีอะไรเนี่ยแหละไอ้เหี้ย อ้าวออกที่กูซะด้วย มาแปลก
ออก โอ้โห เล่นอะไรดีเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ย ว่าปูเต้น อยู่ดีๆก็เต้น ดึงดัง ดึงดัง มาอีกแล้ว ปิ้วปิด ปิ้วปิด ปิ้วปิด
แจกของเยอะจังว่ารอบเนี้ย
ก็มันเป็นปูไงเพื่อน แจกเยอะอะไรล่ะ ได้อยู่อันเดียว ไม่เห็นได้เยอะเลย ได้อยู่อันเดียว มีอันเดียว
เป็นยังไงเพลียน
มีอันเดียวเพี้ยน
อ๋อ
จิ้ว จิ้ว เห็นคนอื่นออกทีสองอัน โอ้โห มีอันเดียว เยี่ยมมาก โอ้โห
Not my fault. They should have bowed.
มาอีกแล้ว ในกูมาอีก
ควรเล่นอะไร เล่นอะไรดีวะ
โอ้วอร์เดทำมันเยอะจังวะ
อย่าบ่นไปเลยเพื่อน เล่นเล่นไปเถอะเพื่อน
ไอ้มันนี่แบบเดี๋ยวสารได้เล่นก่อน เสกเลย จิ้วจิ้วจิ้วหาตัวแทงก่อน โอ้โหคิดสภาพอะ เล่นสองตาไม่มีของอะ คิดดีนะ
แล้วมึงได้อะไรมึงไม่ได้ของกับเขาเนี่ยมึงได้อะไรกูขอถามเลยเถอะ
ได้ตัวละคร มีของอยู่สามชิ้นอะ ตอนนี้
เหมือนกัน
เอานี้ก็ได้
ไปดิวะ อย่าไปหยอง
ไม่หยองเลยครับหยองแหยงไปก่อนนะครับตอนนี้
ไปท่าได้แอดท่า
ได้ โอ้โห
คือฮาเลมฮาเลมเล่นอะไรนะบุ๋ย
บุยบุย
บุ๋ยได้แอดละจ้า
มีสองดาวแล้วว่ะคนเดียวด้วย อะไรไปสู้เขาเนี่ย
โอ้โหซูมกูทีเดียวหายฮัลโหล
โอ้ยโอลิเบร์ โอ้ย
ไอตัวหน้าตายไม่ตายเฮีย กูอยากชอบเลยสัส
อุ้ยอุ้ยเกือบตายดีนะ
อุ้ยลักไซสองดาวด้วย
ซูมตอนสุดท้าย
นี่ กูเล่นแก้เขินไปเลยนี่จบจบ
สองสี่หกเจ็ดแปด
เลิฟมีเซ็กซี่ เปิดมายาสุโอะสองดาวโซจินไอสัตว์กูงงแตกเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
อาเลม ผมยังงงเลยผมเกือบแพ้ครับ
ไม่ได้ยินเสียงพวกเธอ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ
Such a waste.
อยู่ที่หูฟังแล้วมั้ง เปิดหรือยังอ่ะ
ได้ยินแล้ว มัน
จริงเปล่า
อืม
ไป
เออทำไมทุกคนขึ้นเวลห้ากันหมด
ตังอัพสิครับ
ตัวลง
อุ้ยอุ้ยโบไดแอบแน่เลย
อยู่แล้วสีเหี้ยสี่ขนาดนี้ไม่ได้แอดมั้งไอ้สัตว์
ก็ดูดูตัวซะก่อนไดแอบ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขี้ยาหน้าไม่เลิกเลยนะเวน
เอาธรรมดา
เหี้ย
แต่ไม่มีของตอนเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อนผมไม่มีของ
โอ้ยมีตาดูเอลลิสรอด้วยไอ้สัตว์
นี่ธรรมดามันเป็นเฮเวอรี่ไม่เห็นเหรอเล่นเฮเวอรี่อยู่เลยนะเป็นกองเลยนะ
มาหนึ่ง
โอ้วิแอนนี่
สีทอง
ขอแอนนี่ได้ไหม
กูต้องเอาตัวอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เคนแล้วกันไม่รู้เอาอะไรหยิบของก่อนที่จะทำ damage ก่อนไอ้สัตว์
นั่นนั่น นั่นไงเอาตัวอะไรดีวะน่ะ โอ้โหแต่ละตัว อันนี้ก็ได้
เคยเอาแอดไปวะเล่มเหรอ โอ้โหดูเดือดละโอ้ยเล่มได้แต่ในตัวจีนแล้ววะ
อืม
หรือพ่อใหญ่กับกุ๊กไก่
อืมเหลือเยอะเลย
ชิ้นเบลเลอร์เลย
เหลือเยอะเลย ผมนี่เหลือเยอะเลย ไม่มีไอเทมด้วย สู้ไม่ได้ อะไรไปสู้เขาเออเออเออ
ทำไมมันเอาโซจินใส่ให้เยอะจัง
ใส่ได้หมดตีเร็วอะ
มันเป็นแทงเวทอะมันมันคงเข้าใจอย่างนั้นมั้งไม่รู้ดิ
มันก็ใส่ได้นะมันตีเร็วเลย damage มันก็ได้อยู่นะถ้าถ้าของมี
เนี่ยได้ไหมล่ะ
ไม่รู้อะแต่รู้ว่าตายเนี่ยตอนเนี้ย
ตาย
สู้ใครไม่ได้เลยอะไม่มีสองดาวเลย
ก็โดนอะ ก็โดนอะ
โดนรีเซ็ต
อะไรเนี่ยชวนเต้นน้ำดอยน้ำดอยน้ำดอย
เข้าไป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 พี่โบเข้าไป
เย่เย่เย่ซ้ายขวาซ้ายขวา เต้นเพื่ออะไรหมาคิง <laughs> มาหัวเราะ
แค่เข้าไปก็พอมันจะเต้นเอง
ได้ของมาดูดิ อืม
เฮ้ยเหลืออยู่นี่อีกชิ้นหนึ่งไอสัตว์บัง
โน เอาไปก่อน อืม ต้องใส่อันนี้แล้วล่ะ ต้องใส่ไอ้อะไรนะ ต้องใส่โก๊บติปโก๊บ กาลิน
อ้าวหนูหน่อย วิ่งกาลิโอด้วยว่ะ
อุ้ย
ยังไม่บอกเหรอ
อ่อยก็ละ อ่อยใจอ่อยใจจึ๊กจึ๊กจึ๊ก บอกกันหน้า โอ้เร็ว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 อุ้ยเกือบแตก ซีซีมันเป็นสายอะไรวะ
เอ่อดาก็หลอดเอ่อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น fighter ป่ะ fighter
ไม่แน่ใจ
โจมตีป่ะ
น่าจะ fighter สายโจมตี มันต้องมีไททันบัตเตอร์เดลีซินอ่ะมันถึงจะเก่ง
อืม
ใส่กึนซูได้เยี่ยมลำอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นั่นแหละ จะได้เจอหรือเปล่ามันไปแล้วไงเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับปูเลยอ่ะ
น้องปรู
น้องปรูปรู ปรูยี่นี่ไง โรเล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 
โลเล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 น
ยาสึโอะใส่ อืมยาสึโอะ ใส่ ซันไฟ กาลิโอโฮโฮโฮสี่บุ๋ยแล้ว อุ้ยตัวสุดท้าย อ่ะกลัวตัวสุดท้ายนี่แหละ ซูมทีนึงอ่ะโอ้โห
เหี้ยบอกกันหน้า
เร็ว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 
อาร์คเอ็งแอดทีฟเฮมจีวิวกันเล็ด
โดดเสียบ
แพ้สิครับ
เอ้ยอาร์เมนมาแล้วอาร์เมนต่อไปคืออะไรนะ โอ้โหไททัน เอาตังค์หรือไททันดีวะ อืม ไททันดีวะ ก็น่าสนใจไปเยอะ ไม่มีขึ้นไม่ขึ้นสองดาวเนี่ย เหนื่อยใจเลย มาแล้วชิบโอ้โหแผงหลังล้วนๆเหรอ แต่ว่า
เป็นของพี่เยอะนะ
ติ๊บโก้ไปลูก นี่แน่ยังอยู่เป็นแถบแล้วลูก
โอ้ยเฮียนี่ได้ไซรัสแล้วอะ <coughs> เอาเรื่องจังวะ
มันได้ตามเก็บของไงเพื่อน
ไซรัสคาวกาดไอออนิกสปาร์ค
เมื่อกี้มันได้เก็บหมดแล้ว
แอทีฟเฮมอีเหี้ย บ้าบอ
อืม ยาสูบแล้ว โอ้โหเก็บไว้ก่อน ตาหน้าค่อยซื้อ ติ๊บโก๊บโอ้โหใส่แล้วดูได้ข่าวกาดเงี้ยได้เกาะเงี้ย ใส่ให้คลาสสิกโคตรเหี้ยมากรอบัตเตอร์อีกอันหนึ่ง ใส่ให้บริเบ สามไททันไอ้ นี่
เออมันเรื่องของเราเหรอ อันแน่หรือจะใน
เร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ลูกนี่แน่เลี้ยงหน้า
นั่นแหละ
ข้างหลังคือโหดมาก
นั่นเหมือนกันแบบเนี้ย
เลือกของตาหน้า เพลงก็นับใหม่ครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยฆ่าพิซซ่าไม่ตายไอ้สัตว์โดน <coughs> เจ็บเลย
เจ็บเลยเจ็บปีดอีกโอ้โห
ใช่ไหมครับ
เอาคุมก็ได้ อนุไว้ทีหลัง โบลิเบสองไททันเนาะ สองไททัน โบลิเบสองไททันนี่ น่าจะโหดนะหนึ่งบัตเติร์ดสองไททัน สามดาว อยู่ที่หนึ่งแน่เบื่อมากเลย ต้องลงละ โอ้ย อืมไซรัส
โคตรพ่อโคตรแม่บริแบร์ตัวแทงไอ้เหี้ย
โอ้ยไซรัส ไซรัสไซรัส ยาสุโอะ อะไร
โอ้โห
ฮะ ปล่อยมันตกไม่ได้ตากอะไรบ้างน้อง
ไม่ได้ตากผ้าซักไว้
ก็แขวนข้างในสิครับ เออนี่ไง ขอบคุณบ้างครับขอบคุณบ้าง ตอนหน้าเป็นหมา อิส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  นี่บัตรเตอร์ไม่พูดยากมากเลย เพื่อ
ตาย
เพื่อ
ไม่น่ารอดสุดนะด่านปูอ่ะ ถ้าจะตายทุกตาขนาดเนี้ย
<laughs>
เจ็ดโลวะโอ้โห
ถ้าจะตายขนาดนี้ก็นะ เอาเลยจ้า มา มา
ปูเต้น ปูหอยตัวเลยนะ อือหือ อืมอะไรลงดีเนี่ย ลงมาก่อน อ๋อรู้ละ โอ้โห เด็กโอ้ โอ้ เออที่จำได้แล้วนี่หว่า เออสู้ได้อยู่
โอ้ย
อุ้ยตัวถือ
สู้ได้ปะเนี่ย
เอาแล้วอาร์เมนสุดท้ายแล้ว นี่อาร์เมนทองหมดปะเนี่ย ก็ดีน่าจะดีนะ
น่าจะยังไง อุ้ย
ทองหมดก็ดี
แพ้กับน้องเหมียวสามดาว
หน่อยชนะวะ เขาเริ่มมาแล้ว
ชนะกูเนี่ยแหละ
โอ้ เขามีให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ มีให้เพียงเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ
I will not hold back.
ไป เรีย มาสามดาวอีกแล้ว โอ้โห fighter เวทนะดู fighter เวทใส่โบดูดาริงกูใส่ดิไอเทม <laughs> ติปโค้ดแม่ง
ไหนวะ
ติปโค้ดแม่งใส่มาให้ โอ้ยจับ
เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยวะหนุ่ม
โอ้ยเอาว่ะไททันเจอไททันว่ะเอาว่ะ เอ้ยเจอกันหน่อยพนุ่ม พนุ่มพนุ่ม พนุ่ม
อี
พนุ่ม
เหี้ย
เกือบตายเหมือนกันนะ
เออแทงเอาไม่
อืม
เฮียหน้าเนี่ย
อยู่เนี่ย
อืม
damage ตั้งห้าพันแปดเนี่ย
ไป
แทงลูกแตกแล้วนี่หว่า
ที่โอ้โหข้างนอกใครเข้ามาวะ ไป แถวแรกต้นสอง
อืม
เดี๋ยวนะ ล้างแค้นให้ด้วยบริแบร์ นี่ไง เตรียมขึ้นแปดมีใครแปดยังเนี่ย โอ้เล่มเล่นบุ๋ยบุ๋ยครบยังเนี่ยเล่ม
ปุ๋ยสี่ไหนสี่
อืม ประทางได้ ตังห้าบาทเรื่องดี อืม
ง่อยชิบหาย
เซนด้ากูก็อีกสองตัว ไอ้อีกตัวเดียวขึ้นสองดาวเขาไม่ได้ขึ้น กู เออ เนี่ยพี่หาเฮ้ยใครใคร
โอ้ยเฮียโดนมอร์กาน่าไอ้สัตว์
บอกกันหน้าไหลหลังนะ
อ่าดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โอ้ยเฮียบาดเกือบตายไอ้สัตว์
เกือบเกือบ
โอ้ยเฮียจะตายกับมอร์กาน่าจริงนะมันเผาทะลุอ่ะ
ไม่ยอมขึ้นส่งดาวให้เลย
ใช่
มันเผาทะลุมาไอ้เฮีย
อยู่เป็นกลุ่มก้อนนี่คือของหวานอะ ขนมหวานอะเฮ้ย รีมูฟแบบไม่จำกัดสิครับ ห้าบาทมาทำไม
โอ้
ใช่ไหมห้าบาทมาทำไม
ห้าบาท ห้าบาทไม่ช่วยอะไรไอ้สัตว์
ก็ห้าบาทช่วยอะไร ขึ้นแปดกันตั้งขึ้นแปดกัน ใส่ให้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันคงอุ้ยโยลิก ใครเนี่ย
อุ้ยโอลิแบร์ว่ะ
เออไซรัสฆ่าไซรัสก่อน โยลิกเออ
ไอ้เหี้ยเรามีอูเดียด้วยนะตัวน่าจังไอ้เหี้ย
รัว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 
ไม่เป็นไรเอาหน้ากูไปกิน
เซนด้าเวลาปล่อย skill ดังรัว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 
ตายแล้ว
เกลียดกันทำไมไว้สองคนนั้นเล่นก็เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ฉันตายแล้ว
ไอ้ปู
เชี่ยคิดเด็ดไปขึ้นสองดาวเย็ดเลย อะไรวะเนี่ย
เตรียมครับโปรเฮ้ยสี่ขีดเจ็ดแล้วนี่หว่าอันนั้นหลังหลังห้านี่หว่าใช่ไหม
ใช่ดิ
เดือดน้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย ขาดอีกสองตัว ขอไอริเลียมาได้ไหม ไอริเลียลิ
มึงขออะไรที่มันไม่ไม่มากเกินไปได้ไหม
ก็นิดนึงเพื่อน ใจผมมาครับน้อง อุ้ยโอลิเวียมาตัวนึง อืม ตะหลิว เดี๋ยวก่อน วิ่งลงกัน เอาแล้วนี่ซีมาแล้ว อืม
<laughs> สนุกละกู
ทำไมวะเพื่อน
กูได้น้องไก่กุ๊กกุ๊กมาแล้ว
ตัวจันไรมาอีกแล้ว
ตัวเป็นไรด้วย
โอลิเวียตบอันตบอันลูกตบอันโมกาน่านี่แน่อุ้ย ตบที่หนึ่งอะนะ อุ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปโดนไก่โบตบอีก
อุ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
รอดหนึ่งตา
อืม
ตายที่นี่อยู่ดี <laughs>
อ้าว นี่ก็สวยดิวะ
อืม
ไปดิวะ
ไปไหนเพื่อน ชันไฟ อุปกรณ์ เจอใครเนี่ยเลิฟมีเซ็กซี่
นี้ไม่ต้องรอ
โอลิแม่เจ้าจงโหดร้ายชาลุน ยี่สิบเก้าสามสิบสี่สิบแปดสิบ เท่าไหร่วะนะ ร้อยเจ็ดสิบ โอลิแม่เน่ชนะด้วย
อ่ะพ่อใหญ่อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห โหดไปเพื่อน
แพ้แล้วเรียบร้อย
นี่ไง อีกกีตาเนี่ยนี่ไงมังกรตัวสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้ารอบ
เขาเวลเก้าอ่ะ
ฮาเร็ม
ว่าไงพี่
เออโค้ดอะ เออนั่นแหละ เคลียร์ตัวหลังก่อน
เออ
เคลียร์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 
เลือด
อูดี้ อูดี้อูดี้อูดี้ลงไงลุมนั่นแหละอูดี้ตาย เสร็จโจทย์เลยครับ เงี้ยวเงี้ยว อุ้ย พอได้ไหม
ไอเรียว่ะ
ไอโบมันเอาไปแล้วแย่ว่ะ
อะไร
โค้ดด้วย ผ่านหน้าผ่านหน้าผมด้วย ผ่านหน้าผมมันต้องได้สิ นั่นแหละ ผ่านหน้า
มีรีพอร์เตอร์ปะล่ะ
นะจะเหลือเลยครับเหลืออันนึง
มีรีพอร์เตอร์เราเลย ตีตีดิรีพอร์เตอร์อะ
ตีดิกลัวอะไรล่ะ อืม นี่แน่ ลิง ลงไปก่อนรีซินเนี่ย ตี ตีออกมาไดเอส ลงลงมากันลงลงมากัน อืม
เออวะก็ถอดของคิงเด็ดก็ได้ดีหว่าไอ้เหี้ย โง่ตั้งนาน
เออ
ลืมลืม
ไป
อ่าพอดี
แปด อืม เร็ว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 
ไก่กุ๊กกุ๊กสองดาวโซจิตไปเลย
โอ้ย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  โอ้ยไม่ได้ เพื่อใส่ละ
โอ้ยเหี้ยเจอมอร์กันน่าไหวปะเนี่ย
เลนมันโหดเหลือเกิน
กูจะไม่ไหวกับมอร์กันน่าเลยแหละไอ้เหี้ย
โอ้โห อาฟิลิออนสามดาวเลยเหรอ โหดจัด
อ่ามึงต้องโดนกูแล้วล่ะ <laughs> นะแข็งเลยไอ้สัตว์มึงโดนกูหน่อย
อืม อืม เกลียดไก่มากเลยนะ
โอ้กูแล้วมึงดูของกูจัดเต็มมากอะ
อืม รีบฆ่ามัน รีบฆ่าไก่มัน ฆ่าไก่มันก่อน
ไม่เป็นไรกูเหลือไก่สากบาทอยู่
เออ เออสู้ได้
แหม่หกได้แอกนี่มันบันเทิงจริงๆ
อืมยิงฆ่ายิงเลือดเยอะ
ว้าว
มันมาแล้ว แตกแน่ครับ
อืม
เหลือไอ้มอร์กันน่าเนี่ยตัวเดียวแค่นั้นแหละฆ่าไอ้มอร์กันน่าได้ก็จบ
จะรอดไหมเนี่ยกู
เดี๋ยวจะรอดหรือเปล่า
นั่นแหละ เนี่ยสู้ไหวไหมเนี่ยไหวอยู่มั้ง ของของของ
เอาแต่ออกแตกเออ
เฮ้ยสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่
กูครึ่งหลอดแล้วอะไอ้เหี้ย
เออปูตายแล้วเรียบร้อยเสร็จโจรแล้วโอ้โห
หนูน่าจะแตกว่ะ เออ เหลือสาม
ชนะปูด้วยเหรอ
ใช่ชนะปูด้วยครับ
เฮ้ damage เหลือลดจริงๆแต่ทำไมแพ้หนูอะ
นะ มันโดนไง
เฮ้ย หมดเวลาก่อนหมดเวลาก่อนรอบต่อไป อิปโกบสิวะรอเฮียอะไรไปพ่อใหญ่
เจอใครเนี่ย
เจอที่สองของมึงกูเจอเลม
ไก่ ไก่สองดาวเอาเลโก้
ไม่ได้มีแค่ไก่นะจ๊ะที่สองดาวอะ
ใช่ ไม่เป็นไรเจอที่สองสู้ได้อยู่ไม่ได้กลัว
เออแตกเรียบร้อยไป
แต่
นอนได้เวลานอน
เอ้ยไม่ดูพี่ตีกับโอเหรอจะจบแล้วนะ
ได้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 จะพาแมวไปนอนแล้วมัน
โอเค
ไปลูกน้อง
พาลูกนอน ไปแล้ว วันนี้มันหนาว
อืม อืม
Legends are told in word and deed.
โอ้
ตึกมหาชนเออมหาพลคนชนเทพ เออ
เออ
เอาขี้ยาหน้ามันไปไกลๆดิไอ้เหี้ยเกลียด
โอ้ยฆ่ามันฆ่ามัน เออ เออ
เอ้ยเอ้ยพี่โบ
เออ เออ
ไป
เสียดายบาทแล้วที่บาทไม่ได้มีของที่ถอดของ ตัดไอ้ อันนี้เถอะ กูออนเถอะเอามาใส่บาทเสียดาย
เอาอะไรนะ
ถอดของกูออนมาใส่บาท
บ้าเขาก็ถอดลักไซสิ บ้าถุงลักไซเขาก็ใส่ถุงมือต้องเล็ม
เอาเหรอ
อืม
เออ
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 ตกเป็นเดือนลูกอ่ะ
ตบไปลูกมะม่วงเลยฆ่าบูมัน ฆ่ามันฆ่าม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ันฆ่ามัน
เออ
ฆ่ามันบริเบฆ่ามันลูก
เฮ้ย ไม่พี่โรยแบงค์เรียกเลย
เออบริเบสามดาวสู้มันลูกทีเด็ดแล้วไงเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
พอพอลักไซไม่มีของปุ๊บไอ้เหี้ย
ตายไป
พอลักไซไม่มีของปุ๊บไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับผม
อ่า
จบเลย
คือแบบมันมันมันยืนไม่ไหวไง
สวัสดีจ้า